สวัสดีครับ วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวนะครับ สิบล้อปาดรถเมล์พุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักนะครับ เสยซ้ำร้านบะหมี่สร่างเมาชดใช้อ่วม เมื่อเวลา 11.00 น.นะครับ วันที่ 30 สิงหาคม 258 นะครับ ร้อยตำรวจโทธนชัย ตาเมือง รองสารวัตรจราจรสน.พระโขนงครับ พร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.พระโขนง ได้อำนวยการจราจรบริเวณปากซอยสุขุมวิท 50 ขาเข้าแขวงพระโขนงเหนือเขตคลองเตยกทมนะครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาได้มีรถบรรทุก 10 ล้อ หมายเลขทะเบียน 83-3205 นครสวรรค์นะครับ บรรทุกดินมาเต็มคัน ทราบชื่อคนขับคือ นายประดิษฐ์ อุระดา อายุ 51 ปี ได้ขับรถเฉี่ยวปาดหน้ารถเมล์ก่อนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้น หม้อแปลงขนาดใหญ่ร่วงลงมา ก่อนจะไปชนโต๊ะเก้าอี้ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ กระทั่งรถสงบนิ่ง โดยเบื้องต้นได้ประสานงานรถยกมาทำการยกรถให้พ้นจากการกีดขวางการจราจรนะครับขณะเดียวกันได้ประสานงานกับทางไฟฟ้านครหลวงมาดำเนินการเปลี่ยนเสาไฟฟ้าและหม้อแปลงที่เสียหาย หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัวนายประดิษฐ์ อุระดาคนขับรถไว้ โดยนายประดิษฐ์ยังมีอาการมึนเมาสุราไม่สามารถตอบคำถามได้นะครับ